ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ ผืนนี้เป็นฝ้ายเกรด A นะคะ ที่มาทำเป็นมัดหมี่ แล้วก็จะย้อมสีมีหลากหลายสีมาก เพราะฉะนั้นขั้นตอนในการทอในการเตรียมเส้นด้ายนะคะ ในการย้อมสีจะเยอะมาก ราคาก็เลยจะสูงขึ้นมานิดนึง แต่ปกติเดิมทีเราขายถ้ารุ่นนี้นะคะ ผ้ารุ่นนี้ฝ้ายเกรดนี้ แล้วก็วิธีการทอแบบนี้ 1,800 บาท วันนี้รับได้นะคะ ในราคาเพียง 1,100 บาทนะคะ 1,100 บาทนะ ท่านใดสนใจนะคะ แจ้งรับมาได้เลย ผ้านุ่มนะคะ นุ่มแบบเนียนมือมากนะคะ เป็นฝ้ายเกรด A แล้ว ทอลายจะเป็นลายฟันปลานะคะ ลายฟันปลาเป็นลายสีตะกอชนิดหนึ่ง แต่ทอยากกว่าลายลูกแก้วนะคะ นี่ค่ะ ผืนนี้นะคะก็จะเป็นหมี่สีสองสีก็จะถูกลงมานิดนึงนะคะ ก็อยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ผืนนั้นจะแพงกว่านิดนึง เพราะเขามีขั้นตอนในการย้อมสีนะคะ ยิ่งมากสีก็ต้องย้อม 5 ครั้งนะคะ มัดหมี่ 5 รอบนะคะ จริงๆแล้วมันควรจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำไป แต่เราก็ลดราคาให้ลูกค้านะคะ เพราะว่า อยากให้ลูกค้าได้นุ่งผ้านะคะ โดยเฉพาะช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะ ผ้าสวยๆแบบนี้เลยในราคาสุดพิเศษจริงๆนะคะ เดิมทีผ้าพวกนี้นะคะ 1,800 บาท วันนี้ในราคาแค่ 1,000 ถึง 1,100 บาทเท่านั้นนะคะ ผืนนี้ย้อมสีธรรมชาติค่ะ จะเป็นโทนสีแบบคลาสสิกชมพูนูดๆค่ะ ลายมัดหมี่สวยมากๆนะคะ สนใจนะคะ แอด ID Line ใต้โพสต์นี้นะคะ เข้ามาสอบถามขอภาพนิ่งเพิ่มเติมได้นะคะ เลือกก่อนสวยก่อนจ้า